ไม่รู้ว่าคลิปยาวแค่ไหนแล้วเนาะเพื่อนๆ กินให้ดูสัก1 นาที2 นาทีก็พอแล้วเนาะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ มายายรีบเข้าสวนตอนฝนหยุดตก รีบเข้าสวนมาเก็บผักนี่ เก็บผักชีลาว เก็บไปทำไม วันนี้ว่าจะทำขนมจีนน้ำยากิน เพราะว่าฝนตกเข้าสวนไม่ได้ เห็นผักอะไรในสวนเก็บให้หมด โอ้เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา เละเทะไปหมดแล้วนี่ แถวนี้เก็บเอาไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวยายจะถอนหอมออกก็ถอนออกหมดนี่ ถ้าเราถอนหอมออกเราก็ขุดทิ้งหมดเลยแถวแถวนี้เพราะว่า เดี๋ยวจะปลูกอย่างอื่นแทนเนี่ยถ้าเด็ดออกมันก็ขึ้นมาใหม่นะฝนตกตกเห็นไหมนี่ นี่ขึ้นมาใหม่ มันแตกกิ่งมาใหม่ จะทำตั้งนานแล้วไม่ได้ทำผลสุดท้าย ผักชีลาวไอ้นั่นหมดเห็นไหมนี่นี่นี่เพื่อนๆ แต่ถ้าฝนไม่ตกเขาก็ไม่ขึ้นหรอกรดน้ำไม่ขึ้นหรอกรดน้ำนั่น นอกจากฝนตกอากาศดีเขาถึงขึ้นมาใหม่ แตกแขนงแตกแขนง โอ้ย ต้องคอยระวังตรงนี้ อยู่ใต้ต้นข้าวโพด น้ำ <laughs> ในต้นข้าวโพดมันจะ ไอ้นั่นใจ เด็ดออกไปทีละนิดทีละนิดเอ้ยไม่ใช่ถอนไปทีละนิดทีละนิดให้เขาค่อยโตตาม แล้วก็ พอจะหมดก็เพาะใหม่ กรอบกรอบผักนี้ ยายเขาเก็บคนเด้อ เก็บก็เก็บให้ดูทุกวัน จน บางคนเขาบอกว่า อะไรนะ ทำแต่คลิปเดิมๆเขาว่าอย่างเงี้ย ว่ายายก็ไม่รู้จะ ตอบว่ายังไง ก็ คลิปยายมันเป็นคลิปอะไรนะช่องยายมันเป็นช่องบอกแล้วว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะ อยู่ในต่างแดน ก็ถ่ายทอดชีวิตประจำวันให้ FC ดูก็แค่นั้นแหละ มันก็เดิมๆมันเนาะ ไม่ใช่คลิปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะช่องที่แบบ ท่องเที่ยว หรือว่าอะไร คลิปกินโชว์เขาก็กินโชว์กินทุกวันโชว์เนาะ ใหญ่คลิป ใช้ชีวิตแบบพอเพียงกินง่ายอยู่ง่ายก็ แค่นี้แหละเอาอะไรมากมาย <laughs> เนาะโอ้ยดูดิว่าไม่เก็บให้ดูเก็บไปเก็บมาพูดไปพูดมายาวแล้วนี่ เด็ดผักหน่อยก่อน ฝนตกตกอย่างนี้ผักสวยๆเพื่อนๆรดน้ำมันไม่สวยเหมือนฝนตกนะฝนตกอากาศมันให้อ่ะ เด็ดไป อุ้ยเหมือนแดดจะออกแต่ก็เข้าสวนไม่ได้หรอกมันแฉะ เนาะ เก็บผลไม้บางทีอาจจะเก็บผลไม้ เนาะนี่ดู <laughs> เอาอะไรอีกหอมยายว่าเอาหอมแดงไปตำน้ำพริก นี่ ไปเดี๋ยวไปเอาหญ้าตะกแตนหน่อยนึง นี่นะคะได้แล้วไปทำน้ำยากัน นี่นะคะล้างผักเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวทีนี้มาต้มขาไก่กันนะคะ นี่นะคะขาไก่ <coughs> 1 กิโลเดี๋ยวยายจะทำการตัดเล็บออกแล้วก็ เอาไปต้มนะคะต้มให้มันเปื่อยยายขอตัดเล็บก่อนนะคะ ยายว่าจะตัดครึ่งอีกทีนึงไม่เอาแล้วเพราะว่าเสียงมันดัง เกรงใจ คนนอน <laughs> เกรงใจคนนอนเอาอย่างนี้แหละเพื่อน เอาอย่างนี้แหละเอาเท่าที่ บางอันมันดำๆยายตัดออก นี่นะคะในระหว่างที่ต้มขาไก่ เราก็มาเอากะทิตั้งไฟไว้นะคะ กะทิตั้งไฟไว้แล้วก็มาตำน้ำพริกกันนะคะ นี่น้ำพริกก็มีกระชายกระเทียมหอม ข่าตะไคร้ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่พริกนี้ด้วยพริกอยู่ในครกแล้วไหนละพริกใหญ่ นี่นะคะเดี๋ยวตำพริกก่อนให้มันแหลกแล้วค่อยใส่เครื่อง เดี๋ยวยายขอตำก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆ จริงๆอยากกินน้ำยาป่าเพื่อนๆแต่ว่าน้ำยาป่าต้อง ต้มแล้วมาตำอะไรโอ้เสียเวลาก็เลยเอาแบบเอาอย่างนี้แหละเอาครึ่งป่าครึ่งกะทินะคะเพื่อนๆทำมั่วๆง่ายๆสไตล์ยายต๊ะ <laughs> ทำกินเองนะไม่ได้ทำให้ใครกินเลยไม่มีสูตรนะคะไม่มีสูตรเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเคี่ยวกะทิจนแตกมันแล้วก็เอาน้ำพริกใส่นะคะ เอาน้ำพริกใส่นะคะทีนี้ ยายก็เอาใส่ก่อนเด้อ นี่นะคะทีนี้เราก็ผัดน้ำพริกให้มันหอม เนาะเดี๋ยวค่อยเติมน้ำ เติมหางกะทิเนาะ นี่นะคะพอได้แล้วก็เติมหางกะทิลงไป เติมหางกะทิเติมน้ำ ปลากระป๋องนะคะปลากระป๋อง น้ำยาป่า น้ำยากะทิ นี่นะคะทีนี้ก็เปิดไฟให้แรงให้มันเดือด ปรุงรสด้วยใส่รสดีไปหน่อยนึง ใส่รสดี ใส่กะปิไปนิดนึง กะปินะคะ ที่เหลือก็จัดการใส่ปลาร้าเอา ปลาร้าน้ำตาล ปลาร้า อันนี้ก็แล้วแต่ชิมเอารสชาติเอาเองนะคะเพื่อนๆปลาร้าเดี๋ยวยายค่อยใส่ทีหลัง ไม่เค็มใส่เกลือหน่อย เดี๋ยวค่อยใส่ปลาร้าเอา นี่เข้มข้นแล้วค่อยใส่ขาไก่นะเพราะว่าขาไก่ต้มมันเปื่อยแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ รอให้เดือดแป๊บนึงก่อน ใบมะกรูดนะคะ ปีนี้ไม่ได้กลับไทยซวยเลยทีนี้ ยายไม่เคยซื้อหรอกพวกนี้ไม่เคยซื้ออยู่นี่เนาะเพราะซื้อไม่เป็น ทุกอย่างยายหอบมาจากบ้านทุกปีเลยเนาะเพราะยายกลับบ้านทุกปี นี่ใส่มันเยอะๆเลย มาทีนี้เดี๋ยวจะเอาขาไก่ใส่ก่อนนะคะ นี่นะคะ ทำกินคนเดียวกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆแต่ว่าเราก็แช่ไว้ ไม่เป็นไรแช่แข็งไว้เวลาเราหิวยามไหนเราก็เอามากินยามนั้นเพราะว่าทำกว่าจะได้มันใช้เวลาเนาะ นี่ น่ากินไหมเดี๋ยวไปทายให้ดู มีลูกชิ้นหมูอยู่5 ลูก ใส่ลงไป แช่แข็งไว้ เห็นไหม ดูเดือดจนได้กินแล้วลืมต้มขนมจีนเพื่อนๆว้ายเนาะ นี่น้ำยาเสร็จแล้วนะคะตอนนี้รอขนมจีนนะคะ นี่ ดูเอานะคะโอ้โห ครึ่งป่าครึ่งกะทินะคะไม่ค่อยให้ข้นเท่าไหร่เพราะว่านี่มันกระเทินจะใส่กะทิ2 กระป๋องมันก็ข้นไปจะใส่กระป๋องครึ่งมันก็ยังไงอยู่ก็เลยเอาแค่นี้แหละ เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนี่ ยายลวกขนมจีนแค่นี้เองนะไว้กินมื้อเดียวพอ เนาะ ตอนเย็นกินอย่างอื่น นี่นะคะ เสร็จแล้วไปกินกัน ไม่รู้ว่าคลิปยาวแค่ไหนแล้วเนาะเพื่อนๆกินให้ดูสัก1 นาที2 นาทีก็พอแล้วเนาะ เผ็ด สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆมายายขอกินสักนิดหนึ่งเพราะว่าคลิปมันน่าจะยาวแล้วเพราะว่า ไหนจะเก็บผักไหนจะทำ <laughs> ก็ไม่ได้กินโชว์นะคะ แค่ ให้ดูเฉยๆ กินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตแบบพอเพียง <laughs> อย่างว่าอะไรเนาะ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบเนาะ อะไรมากมาย เอาตามความสบายใจของเราเนาะ กินดีกว่า <laughs> ไม่ต้องเติมอะไรเลย อยากเติมพริกอีกอยู่แต่ว่า <laughs> พริกอยู่ในโรงรถ <laughs> อยู่ในครัว เขาเรียกว่าครัวอะไรนะ ครัวปิกนิกใหญ่นะ พริกป่น อร่อยจังเลยเพื่อนๆ ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย ครึ่งกะทิครึ่งป่า ผักอันนี้กรอบๆเนี่ย โอ้ยได้ยินเสียงแมงวันอยู่ไหนเนาะเนี่ย อย่ามาทางนี้เด้อ ถามแฟนยายว่ากินไหมขาไก่ เขาบอกเอาไปให้สุนัขจิ้งจอก <laughs> ให้เอาขาไก่ไปให้สุนัขจิ้งจอก แต่บอกว่า แต่ไม่ใส่พริกนะว่างี้ สุนัขจิ้งจอกไม่กินพริก ยายว่ารู้ได้ไงสุนัขจิ้งจอกไม่กินพริก เขาอาจจะชอบก็ได้ อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรต้องทำกินเองเพื่อนๆ ไม่มีร้านให้ซื้อ ใครทำอาหารไม่เป็นมาอยู่เมืองนอกทำเป็นกันหมด เพราะว่าอยากกินแล้วก็หาซื้อกินไม่ได้ต้องทำเอง ยิ่งสมัยนี้ยังดี มี YouTube มีอะไรให้ดูสมัยก่อน พูดถึงยายนะ <laughs> สมัยก่อนยาย เมื่อ 10 ปีที่แล้ว <laughs> เล่นเน็ตไม่เป็น ยอดอันนี้อร่อย เข้ากันเด๊ะเลย เดี๋ยวกินครั้งต่อไปก็รอให้ มีใบแมงลัก มีถั่วลันเตา <laughs> เอ้ย มีถั่วฝักยาวก่อน แช่แข็งไว้ก่อน เดี๋ยวให้แมงลักโตค่อยเอามากิน อันนี้ก็อร่อยนั่น ดอกกุหลาบ อาจจะดูมูมมามไปหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่ากินขนมจีนมันกินลำบาก โอ้ย คลิปยายาวแล้ว ไปๆ เพื่อนๆ แค่นี้แหละ เพราะว่ามันยาวแล้ว จะได้กินคนเดียว <laughs> ไม่มีใครเห็น <laughs> กินคนเดียวยังไงก็ได้เนาะ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ อันนี้ค่อยกินคนเดียว ขาไก่